สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โมดูลเว็บนะครับ โปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom นะครับ โมดูลเว็บนะครับ เอาไว้ ใช้ทำแกลเลอรี่ภาพออนไลน์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ Preview นะครับ Preview เป็นส่วนที่แสดงรูปแบบของ Layout นะครับ ที่เราจะทำนะ ต่อมาเป็น Template Browser นะครับ เป็นรูปแบบของ เว็บอะนะ มันมีสีฟ้า สี charcoal ประมาณนี้นะครับ clean จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ สวยดีเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยจะมี preview ให้ดูก่อนนะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพราะว่ากดที่ก็ นานนิดนึงนะครับ นะครับ ต่อมา เราสามารถเพิ่ม template ได้นะครับ ในการ ไปในเน็ตอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับต่อมาเป็น collection ครับ collection เป็นการรวบรวม template ไม่ใช่สิครับ เป็นการเป็น collection ภาพนะครับก็คล้ายๆกับ library เลยนะ ปิดไปกันนะฝั่งเนี้ยโอเคมาฝั่งนี้นะครับ ลืมเลยหน้าหลักนะครับหน้าหลักสำคัญนะครับ หน้าหลัก มีหน้าที่แสดงผลนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรก อันนี้เป็นรูปแบบของสไตล์เว็บนะครับ ว่าเราเอาแบบไหน นะครับ ต้องการแบบ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ นะครับ <coughs> อันนี้เป็น รูปแบบของเว็บนะครับ อันนี้เป็น HTML นะครับ เป็นธรรมดา โอเค อันนี้เป็น Flash นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กดปุ๊บ อันนี้เป็น preview ให้ดูเลยนะ แบบเหมือนเป็นของจริงเลย อันนี้เป็น Air Light Air Tight นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เอาตัว ไหนดี นี่ ตัวนี้ครับ นี่ดูดีนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ตัวนี้ละ โอเค Layout Style Site Info นะครับ เป็น Site Info นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับปรับแต่งแก้ไขข้อความนะครับ ข้อความแต่ title เนี่ย เราเขียนไป เขียนชื่ออะไรดี photo my photo โอเค เรียบร้อย ภาพได้แล้วครับ เปลี่ยน อันนี้เป็น พื้นหลังนะครับ ใส่พื้นหลังเลือกได้จะเอาสีอะไร โอเคนะครับอันนี้ขอไม่ใส่แล้วกันใส่นิดหน่อยกันนะ เพื่อความสวยงาม สีฟ้านะครับ โอเคนะครับสีฟ้า จากนั้นนะครับ Appearance นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆนะ โอเค เราเลือกเลยนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ title นะครับ เปลี่ยนชื่อ my photo โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่เปลี่ยนเป็น my photo นะ อันนี้ก็ เปลี่ยนเป็น create by สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ contact name นะครับ เป็นชื่อผู้ติดต่อนะ อันนี้ผมก็ มันไม่ใส่แล้วกันนะ อันนี้เป็น เพจนะครับ เพจอันนี้ผมขอไม่เลือกแล้วกัน ต่อมาครับ เป็น color นะครับใส่ สีข้อความนะ เอาสีอะไรดี โอเคนะครับ ได้สีพื้นหลังละ เฮ้ย สีตัวอักษรนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็น detail นะครับ สีนี้แล้วกัน โอเคครับ อันนี้เป็น detail ครับ อันนี้ครับ เราเข้าไป ปาบ นี่ เป็น detail สี detail นะครับ เป็น background สี background เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีเทาๆหน่อย อันเมื่อกี้เทาเทาเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค detail นะครับ อันนี้ เซล มีพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราเปลี่ยนได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ คือ preview รูปแต่ละรูปเลยนะ อันนี้ถ้าอยากภาพต่อไปก็กด next นะครับ ถ้าอยากกลับก็กดปุ่มนี้นะครับถ้าอยากเป็นหน้าหลักกด index นะครับกด index กลับมาหน้าเดิมนะครับ appearance นะครับ คือเครื่องมือที่เอาไว้ อันนี้เครื่องมือ appearance นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ กำหนด รูปภาพนะครับ ว่าหนึ่งหน้าเนี่ยเราจะใช้ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ดีครับตามบล็อกเลยนะครับเอาประมาณนี้นะสมมตินะครับ แล้วก็กด นี่เลือกไซส์ภาพให้ได้โอเคนะ โอเค เลือกขนาดของภาพได้ รอสักครู่นะครับ เห็นว่ามันจะทำงานอยู่ ยังอย่าเพิ่งไปรีบมันนะครับ ใจเย็นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ มันใช้งานง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเขียนเว็บไปต้องมานั่งจ้างเขานะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องไปนั่งจ้างผู้เชี่ยวชาญนะครับเราก็ทำเองได้ ต่อมาเป็น image info นะครับ ใส่ นี่ อ๋อ กด นี่ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ เลือกขนาดของภาพ ว่าประมาณนี้แล้วกันนะเหมาะสม เลือกตามความเหมาะสมของภาพนะ อันนี้นะครับเป็นเครื่องมือ title นะครับ ว่าจะเอาไหม title ของภาพ แต่ title ก็เป็น title แล้วก็ มี date นะครับ ข้างบนต้องการจะใส่อะไรนะ อันนี้เป็น date อันนี้เป็นข้อมูลของภาพนะครับ ว่า ถ่ายด้วยอะไรนะครับ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปแคปชั่นนะครับ แคปชั่นก็อยู่ข้างล่างนะครับของภาพ ผมใส่เป็น exposure แล้วกันนะครับ บอกข้อมูลของภาพนะ แล้วข้างบนก็ทำเป็น date นะครับ โอเค output setting ครับ เครื่องมือ เอาไว้กำหนด คุณภาพของภาพนะครับ ใส่ถามว่าจะใส่ลายน้ำไหมนะ ใส่ปาบโอเค จากนั้นนะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับคือ upload setting นะครับ เรา เนี่ย edit ไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เข้าเซิร์ฟเวอร์ของอะไรนะครับใส่ไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา เครื่องมือ export ครับ ถ้าสมมุติเราไม่อยากทำเป็น เว็บนะครับ เราก็สามารถ export เป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ เราจะอัปโหลด อันนี้ก็อัปโหลดขึ้นโดยตรงเลยนะ เราก็ export ลองมา export ดูนะ แล้วก็ ที่ desktop แล้วกัน แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ โอเคนะครับ กด save ปาด รอสักครู่นะครับ กำลัง process หน้า โอเคนะครับ ก็เมนูนี้ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะโชว์ มีแกลเลอรี่ภาพของตัวเองนะครับ โอเค เรามาลองเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผม export มาแล้วนะครับ มาที่ เราจะเซฟกันนะครับ ผมเซฟไว้ที่ desktop นะครับ กดเข้ามาที่ desktop my photo นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีไฟล์อย่างนี้ผมก็กด index นะครับ เป็นการ preview ใน Chrome นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Chrome ไว้นะครับจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ แบบที่เราทำเลยนะ สีเหมือนกันที่เราทำเลย นี่ เป็นแบบนี้บอกข้อมูลนะครับ บอกวันที่นะครับ ถ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ